ขอต้อนรับกลับสู่ Motor Muse ช่องที่รวบรวมอดีตปัจจุบัน และอนาคตของโลกยานยนต์ไว้ ในที่เดียวถ้าคุณเพิ่งมาดูเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามแล้ว มาร่วมเดินทางไปกับเราสำรวจเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนโลกของเรา และวันนี้เรามีรถที่น่าตื่นเต้นอย่างแท้จริงมาแนะนำรถออฟโรดขนาดเล็กที่สืบทอดตำนานยิ่งใหญ่ เรากำลังพูดถึง Toyota Baby Land Cruiser ปี 2026 ยักษ์ย้ายเล็กที่มีทั้งเสน่ห์และพลังจนใครๆก็พูดถึงไปดูกันเลย โตโยต้าเป็นชื่อที่หลายคนไว้วางใจในเรื่องความทนทาน และไม่มีรถรุ่นไหน ที่เป็นสัญลักษณ์ของความอึดถึกทนได้เท่า Land Cruiser ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Land Cruiser คือตัวแทนของรถลุยแท้ๆที่ไปได้ทุกที่แต่ในปี 2026 โตโยต้าตัดสินใจหันมาเดินทางใหม่ แทนที่จะสร้างรถใหญ่เพียงอย่างเดียว พวกเขากลับเลือกทำรถที่เล็กลงฉลาดขึ้นและดูดีขึ้น ซึ่งก็คือ Baby Land Cruiser นั่นเองและอย่าปล่อยให้คำว่า Baby หลอกคุณเพราะคันนี้ไม่ใช่ของเล่นแน่นอน ตั้งแต่แรกเห็น Baby Land Cruiser ก็โดดเด่น ไม่เหมือนใครตัวถังทรงเหลี่ยมแบบคลาสสิก ให้อารมณ์ย้อนยุคไปยัง FJ40 แต่มีการผสมผสานรายละเอียดทันสมัยที่เข้ากับถนนในเมือง และทางวิบากได้อย่างลงตัวไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมกระจังหน้าโตโยต้าขนาดใหญ่และซุ้มล้อที่ดูบึกบึนทำให้ดูมีพลัง พร้อมกับช่วงล่างที่ยกสูง และกันชนสั้นที่บอกชัดเจนว่าพร้อมลุยทุกสถานการณ์ แต่จุดเด่นไม่ได้อยู่แค่ภายนอก เพราะภายใต้ดีไซน์น่ารักนั้น Baby Land Cruiser ถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA-F ตัวเดียวกับ Land Cruiser รุ่นใหญ่ และ Tacoma ซึ่งหมายความว่ามันมี DNA ของรถลุยของจริง และมันแสดงออกมาอย่างชัดเจน คุณจะได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลาด้าน หลังมี Diff Lock ระบบ Multi Terrain Select ควบคุมความเร็วขณะไต่ทางชันและ ระบบช่วยลงทางลาดชันครบเครื่องสำหรับสายลุยแม้ในตัวถังเล็ก ขุมพลังของ Baby Land Cruiser ปี 2026 คือเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเทอร์โบ 2 4 ลิตรจับคู่กับระบบไฮบริด iForce Max ของ Toyota ให้กำลังประมาณ 265 แรงม้า และแรงบิด 310 ปอนด์ฟุตแรงพอสำหรับทางชัน และการเดินทางไกลเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล พร้อมพ่วงลากได้สูงสุดถึง 5,000 ปอนด์หรือราว 2,270 กิโลกรัม ซึ่งเยอะเกินค่าสำหรับรถไซส์นี้ ที่น่าประทับใจคือถึงแม้จะเป็นรถลุยภายในก็หรูหราไม่แพ้ SUV รุ่น พี่ภายในห้องโดยสารออกแบบเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงเบาะและแผงต่างๆ ใช้วัสดุกันน้ำและทนทานแต่ยังคงความสบายมีหนังสังเคราะห์ให้เลือก พร้อมไฟในห้องโดยสารแบบปรับได้ ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าไม่ยอมแพ้ใครมาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์ขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลไฮบริด และสถานะรถแบบเรียลไทม์หน้าจอกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเลือกได้ระหว่าง 8 หรือ 14 นิ้ว และที่เจ๋งมากคือมีระบบกล้องรอบคัน พร้อมมุมมองใต้ท้องรถใช้งานได้ดีเวลาไต่หิน หรือเข้าทางแคบๆ พื้นที่ใช้สอยก็น่าทึ่งสำหรับรถขนาดกระทัดรัดแบบนี้ นั่งได้ 5 คนมีพื้นที่เก็บของใต้พื้นกระจกหลังพับได้แบบเรียบ และยังมีโต๊ะพับท้ายรถสำหรับแคมปิ้งอีก ด้วยบนหลังคาก็ติดตั้งราวจับของพร้อมลุย ในเรื่องของความปลอดภัย Baby Land Cruiser ก็มากับ Toyota Safety Sense 3.0 ครบชุดไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกอัตโนมัติกล้องมองจุดอับสายตา และระบบเตือนขณะถอยหลังเรียกได้ว่าครบจบในคันเดียว ในด้านราคา Baby Land Cruiser ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.39 ล้านบาท และไปถึงราวๆ 1.65 ล้านบาท ในรุ่นท็อป ซึ่งถือว่าสู้กับคู่แข่งอย่าง Ford Bronco Sport และ Jeep Wrangler ได้อย่างสูสี แต่ได้เปรียบเรื่องความประหยัดน้ำมันและชื่อเสียงความทนของ Toyota ซึ่งรุ่นนี้ประหยัดได้ถึง 28 กิโลเมตรต่อลิตรแบบรวมถือว่าโหดมากสำหรับรถแนวนี้ Toyota เตรียมทำรุ่นย่อยหลายแบบเช่น รุ่นพื้นฐานแบบเน้นลุยจริงจังพื้นยางเบาะปรับมือไปจนถึงรุ่นหรูพร้อมเบาะอุ่นเบาะเย็นเครื่องเสียง JBL และซันรูฟขนาดใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นสายแคมป์สายลุยหรือแค่ชอบรถสวยๆ ก็มีรุ่นที่ตอบโจทย์คุณแน่นอน อีกจุดที่น่าสนใจคืออุปกรณ์แต่งจากโรงงานที่มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเต็นท์บนหลังคาท่อดักอากาศชุดไฟเสริมกันชนเสริม และล้อแบบพิเศษ หรือจะไปจัดของแต่งตลาดนอกก็มีเพียบแน่นอน สรุปแล้ว Baby Land Cruiser ปี 2026 ไม่ใช่แค่ SUV เล็กๆ แต่มันคือตัวแทนของแนวคิดใหม่ จาก Toyota ที่บอกเราว่าความแกร่งความดั้งเดิม และเทคโนโลยีสามารถอยู่ร่วมกันในแพ็กเกจเล็กๆ ได้อย่างลงตัวในยุคที่รถใหญ่ขึ้นราคาแพงขึ้น Baby Land Cruiser คือความสดใหม่ที่หายาก แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ Baby Land Cruiser คันนี้ ดีไซน์ย้อนยุคผสมไฮบริด แถมยังพร้อมลุยแบบนี้ใช่รถในฝันของคุณหรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม Motor Muse ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถเด็ดๆอีกมากมายแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยฝันให้ไกลและอย่าหยุดสำรวจโลกของคุณ